สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อสีขาวลายดอก แบบง่ายๆค่ะ แขนยาวเนาะบุภาเห็นแล้วก็เสื้อตัวนี้น่ารักดีค่ะ เป็นเสื้อคลุมใส่ทับเสื้อสายเดียวหรือเสื้อกล้ามเหมือนที่นางแบบเขาใส่อะค่ะ บุภาเห็นแล้วก็สวยดีค่ะ สวยดี แล้วเป็นลายที่ลายถัก ง่ายๆ แต่ภาพรวมออกมาแล้วสวย ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อน บุภาถักจะเป็นไหมพรมนะคะ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ค่ะ แต่ลายนี้ไม่มีอะไรมากนะ เป็นการต่อดอก แล้วก็โซ่แค่นั้นเองค่ะ เป็นดอกง่ายๆ ทีนี้ว่าพอเห็นใส่แล้วมันใส่สวมทับ เสื้อข้างในอย่างเงี้ยค่ะ บุภาว่าสวยนะ แขนยาว แต่ตรงแขนนะคะ เขาจะทำแขนเล็กๆนะ พอดีกับแขน แขนยาวเนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ค่ะ เพราะเวลาลงใน YouTube มันจะเล็กค่ะ แต่ลายนี้ลายไม่ยากนะคะ หลายคนอาจจะทำได้ แต่หลายคนก็ ลองมาดูค่ะ ลองมาดูลายว่าทำยังไงนะ เดี๋ยวมาเริ่มลายกันค่ะ อันนี้เป็นเสื้อคอปาดนะ เสื้อคอปาดต่อดอกออกไป บุภาใช้ไหมตานกกระยางนะคะ นกกระยางม้วนเล็ก ใช้ไหมนกกระยางม้วนเล็ก เนี่ยค่ะ จะใช้ไหมยี่ห้อนี้ จำไม่ได้ละ ว่าม้วนเท่าไหร่ <laughs> จำไม่ได้ว่าม้วนเท่าไหร่ แต่ถักแล้วมันสวยดีค่ะ นี่นะ ไหมก็สวยค่ะ สีขาว ถักได้ไว แต่ของนางแบบเขาเหมือนจะไหมจะใหญ่กว่านี่นะคะ อันนี้ถักเป็นตัวอย่าง แต่ถ้ารีดแล้วมันจะยืดนะคะ ตอนถักนี่มันจะดูแบบเหมือนดู แน่น แต่พอรีดแล้วก็จะยืดเหมือนนางแบบอะค่ะ พอรีดแล้วนะมันจะย้วยเพราะไหมพรมนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลายกัน บุภาวะถัก ลายง่ายๆ พอภาพรวมออกมาสวยค่ะ เข็มใช้เข็มเบอร์3นะคะ ใช้เข็มเบอร์3เข็มเบอร์3เสื้อตัวนี้ก็ตกอยู่ ถ้าเป็นนกกระยางนี่นะคะ น่าจะอยู่ประมาณ8ม้วน 8ม้วนได้อยู่ค่ะ เพราะม้วนเล็ก ม้วนเล็กนะ แต่ว่าถ้าเป็นไหม100กรัมก็ตกประมาณ3ม้วนกว่า ถ้าเป็นไหม100กรัมนะคะ ไหมพรม100กรัม 3ม้วนกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่โซ่มันจะเยอะ อันนี้เรามาเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นโซ่6ดอกมันไม่ยากหรอกค่ะ ง่ายๆ บุภามาทำลายให้ดูค่ะ แต่ว่าเพื่อนก็ไปต่อดอกเอานะ เป็นตัว ถักออกมาสวยนะคะ ลายง่ายๆเนี่ย ขึ้นต้นอันนี้โซ่4นะคะ โซ่4พันหัวเข็ม บุภาใช้พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ต้องการให้หลักมันสูงหน่อย อันนี้เป็น นี่นะคะได้2หลัก2หลักแล้วนะ อีกหลักหนึ่งเป็น3หลักนะคะเป็น3หลัก เป็น1ชุด ทั้งหมดจะมีตรงกลีบตรงนี้นะคะ8กลีบอันนี้โซ่3โซ่ระหว่างโซ่3พันหัวเข็ม2ครั้ง เดี๋ยวพอรีดแล้วมันจะสวยค่ะ นี่นะ ทั้งหมด8กลีบนะคะ8กลีบ ลงในห่วง ลงในห่วง โซ่3โซ่ระหว่างกลีบโซ่3นะคะโซ่3นะ วันนี้ไปตรวจสุขภาพ ช้านิดนึง ไปตั้งแต่เช้าเสร็จ เกือบบ่ายโมง ด้วยเราหลายโรคนะ <laughs> อายุเยอะตรวจเยอะ นี่นะคะก็เลย มาลงสักค่ำจะค่ำแล้ว อาทิตย์นี้เพิ่งได้คลิปเดียวเอง แต่ลายนี้บุภาเห็นแล้วก็สวยนะคะเนี่ย เดี๋ยวว่างๆถักตอนนี้ก็ ถัก ตัวอื่นทยอยเสื้อก็จะทยอยเสร็จนะคะ ก็วันธรรมดาถ้ามีเวลาก็จะทยอยถัก โควิดมาใหม่แล้วเนาะ หลายคนก็ให้ระวังนะคะระวังใครระวังมันนะงานนี้ ยิ่งบุภาเป็นเบาหวานนี่ต้องระวังอย่างมากเลยแหละ <laughs> เพราะว่าที่เขาบอกว่าไม่แสดงอาการนี่มันตรงนี้แหละค่ะที่มัน ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยนะ แต่ถ้าคนที่แข็งแรงเขาก็ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะเพราะว่า บ้านเราหมอเก่ง แต่คนสูงอายุมีโรคประจำตัวอย่างเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะถ้าติดเชื้อแล้วมันจะไปไว คุณหมอเขา ก็บอกมาอยู่ นี่นะคะทั้งหมด8กลีบนะดูตามมือไปนะ แบบไม่มีอะไรค่ะ แบบง่ายๆไม่ซับซ้อน โซ่3ได้กี่กลีบละ6เหลืออีก2กลีบ ของบุภาก็อยู่ไม่ไกลจากสมุทรสาครนะคะแถวนี้คือพม่าก็จะเยอะนะโรงงานนะโรงงาน ก็จะเยอะอยู่ เขาก็อยู่สังคม อะไรเขาแต่ว่าเราก็ระวังระวังเอา มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็จะรู้สึกกังวลเนาะของเขาอะ <laughs> แต่ว่าบ้านเราก็ดูแลอยู่แล้วค่ะ ดูแล คนไทยดูแลไอ้นี่อยู่แล้วแหละไม่ปล่อย นี่นะคะพอตรงนี้เราก็เกี่ยวมาเนี่ยนะ ก็เป็น8กลีบ พอรีดแล้วก็จะเรียบตรงนี้โผล่มาแล้วก็ตัดใหม่นิดนึงทำไปตัดไป เกี่ยวตรงนี้มานิดนึง 1 2 3 4 5 6 7 7 8ตรงมุมมันนี้เอา8โซ่นะคะ8โซ่นะ แล้วก็โซ่5โซ่5แล้วก็1นะคะ แล้วก็โซ่8 8โซ่เป็น4มุมนะคะ เดี๋ยวอีก2มุมบุผาจะมาต่อแล้วนะ ทำไปต่อไป อันนี้โซ่5 1 2 3 4โซ่8ใช่ไหมคะ เราก็ขึ้นต้นด้วย4ต่อแนวยาวออกไปก่อนรอบตัวก่อนนะคะก่อนขึ้นคอนี่นะ เนี่ยเกี่ยว ถ้าน้องมาใหม่ก็ถักต่อดอกไปอย่างเงี้ยค่ะต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆรอบให้เป็นวงรอบตรงใต้รักแร้ก่อนแล้วก็ถักคอขึ้น แล้วก็ถักแขนออก เนี่ยค่ะอันนี้ โซ่5ใช่ไหมคะ2โซ่ตรงกลางนี่นะ เป็น2โซ่ แล้วก็2โซ่ เกี่ยวตรงนี้นะ แล้วก็โซ่4ถ้าดึงไหมมาไม่หมดให้ย้อนนะคะย้อนดึงใหม่ นี่นะ4โซ่ ที่เป็น4เพราะว่าตรงนี้มันจะมาเชื่อมกันค่ะ ถ้าเอา2มันจะล้างก็ต้องเผื่อมัน มุมมันนะ เกี่ยว นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็โซ่5เกี่ยวแล้วก็ตัดใหม่ ตัดใหม่แล้วก็เผื่อนิดนึงนะคะเวลาตัดใหม่นะเผื่อนิดนึง เผื่อแล้วก็เก็บ เวลาเก็บให้เก็บมาทางด้านหลังนะคะเก็บใหม่นะ ให้มาทางด้านหลัง บุภาจะถักไปเก็บไปจะไม่มาเก็บทีหลังนะคะ หลายคนอาจจะมาเก็บทีหลังแต่ของบุภาที่ทำไปเก็บไป คือให้เรียบร้อยไปเลยไม่ต้องมานั่งทำอีก นะคะ ก็เกี่ยวไปตามนี้แต่ว่าทำด้านหลัง เพราะเราจะโชว์ด้านหน้าใช่ไหมคะเวลาเราใส่ ใช้เข็มหัวเล็กๆนะคะเวลาเกี่ยวนะเข็มที่เบอร์ หัวมันเล็กลงมาหน่อยจากเบอร์3ตอนเราถักเราใช้เบอร์3ใช่ไหมคะ นะคะ ก็จะมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็มาต่ออีกดอกหนึ่งเดี๋ยวเอาอีกดอกหนึ่งนะ โซ่6นะคะ โซ่6เกี่ยวรอบ โซ่4พันหัวเข็ม2ครั้ง นี่นะ ไหมนี้มันจะสวยค่ะมันเป็นมันไหมนกกระยางนี่โซ่3พันหัวเข็ม2ครั้งเนี่ยค่ะทำให้ได้8กีบ กีบละ3หลัก ต้องการให้มันดอกใหญ่นิดนึงก็เลยต้องใช้พันหัวเข็ม2ครั้ง <laughs> ถ้าพันหัวเข็มครั้งเดียวค่ะดอกมันจะเตี้ยนิดเดียว แล้วมันต้องถักหลายดอก <laughs> ก็เลยเอาแบบนี้ นะคะ เศรษฐกิจกำลังจะฟื้นนะกำลังจะดีนะ ม็อบหายโควิดมา กำจริงๆม็อบหยุดมาประท้วงอ้าวโควิดมาซะงั้น เป็นอะไรไม่ว่างเว้น <laughs> ความสงบเลย เป็นอะไรที่ทดสอบกำลังใจ ผู้นำประเทศอยู่นะ ของบุพานี่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายโบนัสหรือเปล่ายังไม่เห็นประกาศเลยปกติ เขาจะจ่ายทุกวัน ปีนี้เขาจะจ่าย1เดือนก็คือจ่าย25ธันวา แต่นี้ยังไม่เห็นประกาศ คือเขาจะตามธรรมเนียมเขาจะจ่ายธันวา1เดือนแล้วก็เดือนมีนาเนี่ยตามผลงานของแต่ละคน บางคนก็ได้3เดือน4เดือน5เดือนอะไรเงี้ยค่ะตามผลงานที่เขา ทำมาแต่ละคนว่าใครผลงานดีเกรด5ก็เอาไป5เดือนอะไรอย่างนี้ ใครผลงานไม่ดีก็ตามไป เราก็รออยู่นะ ถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้นะ <laughs> เขาไม่ลดเงินเดือนก็บุญแล้ว พอมาเจอแบบนี้ก็ ชะงักเลยนะคะเนี่ย นี่เขาก็สั่งว่าใครที่ไปสมุทรสาครก็ให้พักอยู่บ้านเลย ไปเจอกันอีกทีก็หลังวันที่3 มกรา เพราะว่าเดี๋ยวมาติดลูกค้า เดี๋ยวมาติดเพื่อนพนักงาน เขาก็ให้หยุด work from home ไปเลย เขาเพิ่งสั่ง เพราะว่าข่าวมันเพิ่งมาเมื่อคืนนะ ข่าวเพิ่งจะมาเมื่อคืน ก็อะไรที่เป็นกำลังเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์อยู่ นี่เขาก็ HR เขาก็ ออกมาแล้ว ก็คือใครที่เดินทางไปสมุทรสาครไปกินข้าวไป หาลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้8นะ โซ8ก็ให้ work from home ไป คือบางทีเขาก็กลัวพนักงานแพร่เชื้อ <laughs> ให้ลูกค้า ก็เราก็เริ่มมา ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ต้องเริ่มมาเข้มข้นน่ะ เข้มข้น คนเข้าคนออก เจลล้างมือเช็ดอะไรอย่างนี้นะ ทำความสะอาด ก็ต้องมา ก็ต้องทำกัน สำคัญอยู่นะ กำลังจะ เศรษฐกิจกำลังบอกว่าปี64จะรุ่งนะ มาเจอ ถ้ามาเจอครั้งนี้มันจะเยอะนะคะผมว่ามันน่าจะเยอะ เพราะพม่ามันส่วนใหญ่ เขาทำงานอยู่ทั่วกรุงเทพนะ พม่า บางทีเขาก็ไปมาหาสู่กันนะคะ ไปทำบุญนะ พม่าเขาชอบทำบุญนะ เวลาเขาไปทำบุญเขาก็ไปเจอกันเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็น อาจจะเป็นติดตรงนั้นก็ได้ เพราะมันไม่แสดงอาการไง แต่เขาก็ใส่แมสนะ แต่ว่ามันก็เวลาเจอเพื่อนกินข้าวนะ ก็เป็นไปได้ เพราะว่าเวลาเขาไปวัดไปวาเขาชอบทำบุญ เจอสังสรรค์ก็เหมือนพวกเราเนี่ยค่ะ มาต่างบ้านต่างเมืองอะไรอย่างเงี้ย มาเจอกัน โทษทีมันต้อง เพราะมันสามมุม สามมุมต้องถักมุมเดียว โทษทีนะคะ ต่อแล้วเลย นี่ อันนี้โซ่สี่นะคะโซ่สี่ ตรงโซ่ห้าเราก็2โซ่ มีน้องหลายคนน้องคนหนึ่งบอกว่าพี่ต่อให้ดูหน่อย ดูได้นะคะเพราะว่าหลายคลิปของบุปผาที่เป็นต่อดอกนะเราก็ดูหลักการวิธีการต่อดอก ถักเป็นแต่ละดอกแต่ละดอกไว้ไม่ได้นะคะต้องถักไปต่อไปนะถ้าเป็นต่อดอก ไม่งั้นมันไม่สวย อย่างนี้ค่ะเราก็ต่อ 2อันนี้4ไม่ใช่2นะ แล้วก็4ถ้าต่อถูกอะค่ะมันจะลงกันพอดีเนี่ยจะลงกันพอดี ตะกี้ถักไว้1ช่องมันก็เลย ไปนี่นะคะ ก็ชน เป็นดอกไม่ใหญ่นะเนี่ยค่ะ จะเป็นแนวนี้พอรีดมันก็จะยืดนะคะพอรีดก็จะยืดนะ เป็นดอกช่วงเรานั่งดูทีวีไปแล้วก็ถักไปเป็นลายง่ายๆแต่ออกมาสวยค่ะเชื่อเหอะลายเนี้ย พอรีดก็สวยพอรีดรีดด้านนี้นะรีดด้านนี้ นะคะ พอรีดเรารีดด้านหลังด้านหน้านี้ไม่ต้องไปรีดนะคะมันจะเรียบ แล้วก็มันจะโชว์ลายถักที่เรา ถัก พอเอามาเป็นตัวแล้วก็สวยค่ะซ่อนใหม่เลย ก็ซ่อนแนวพวกนี้แหละตามหลักตามอะไรไป เนี่ยนะคะ สวยอยู่นะ พอรีดมันก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะพอรีดมันก็จะห่าง มันก็จะเป็นชิ้นเป็นอันถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็เก็บซ่อน ที่มันโผล่นะ นะคะ มองไกลๆสวยอยู่นะคะมองไกลๆนะมองไกลๆใช้ได้อยู่ แต่ของเขาเส้นใหญ่ ของนางแบบค่ะสังเกตไหมคะ3ดอกด้านหน้า3ด <laughs> อกเองนะเนี่ย3ดอกแล้วโซ่เขาก็จะคือไหมน่าจะเส้นใหญ่กว่านี้ ไหมพรมนะคะน่าจะเส้นใหญ่หรือไม่ก็นางแบบตัวเล็กเนี่ยค่ะ พอเราถักด้านหน้าใช่ไหมคะด้านหน้าแล้วก็ต่อแขนออกมานี้แล้วก็ต่อท้องแขนเห็นไหมคะแนวเนี่ยค่ะ แนวมาแล้วแถวที่2แล้วก็ต่อ แล้วก็ด้านหลังมาชนด้านหลังต่อ แต่ของบุปผาเนี่ยเวลาต่อบุปผาจะต่อตรงรอบตรงหน้าอกเนี่ยก่อน แล้วก็ต่อขึ้นแล้วก็ต่อแขนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยต่อลงทีหลังเนี่ยด้านล่างเนี่ยต่อไม่ยากมันจะอยู่ตรงวงแขนเนี่ยค่ะเราจะพอดีไหมวงแขนของเรา ถ้าของนางแบบนี่เขาตัวเล็กนะสังเกตไหมคะว่าดอกหนึ่งนี่เขาจะอยู่วงแขนเขาเลยนะก็แสดงว่าเขาใช้ไหมเส้นใหญ่ ใช้ไหมเส้นใหญ่น่าจะใหญ่กว่าเบอร์นี้นะ ไหมนะคะเส้นใหญ่กว่าเบอร์นี้ลายห่างๆบุผาถักลายห่างๆมาแล้วก็สวยนะคะ ลองทำกันดูเนาะบางทีลายห่างๆถักออกมาสวมเสื้อใส่กับตัวบุผาว่ามันน่ารักดีนะน่ารักดี ลายห่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ลองทำกันดูนะลายง่ายๆอยู่บ้านถักๆแล้วก็สวมใส่ เป็นจะวัยรุ่นหรือวัย เยอะแล้วก็ใส่ได้ค่ะไม่เป็นไรเราก็ใส่มีเสื้อตัวในอยู่เนาะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะลองทำกันดูเนาะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะระวังนะไปไหนๆอย่าลืมแมสนะคะ ไกลห่างชุมชนได้ก็ดีอยู่บ้าน <laughs> ช่วงนี้อยู่บ้านเยอะหน่อยก็ได้ค่ะเนาะขอให้ทุกคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ